หลายคนอาจที่เคยได้ยินนะครับ บ้านปากดงบ้านหลังสันเนาะครับ เคยได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงนะครับบ่รู้ว่าอยู่ไสเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปครับ ว่ามีหยังดีนะครับสำหรับบ้านปากดงบ้านหลังสัน ผมก็ออกเดินทางจากหนองบัวระเวไปนะครับ ออกไปมุ่งหน้าสู่บ้านท่าโป่งนะครับ ทางเข้าผมจะเข้าทางบ้านท่าโป่งทางอุทยานแห่งชาติไทรทองเนาะครับ นี่พอมาถึงบ้านท่าโป่งแล้วพี่น้อง จะเข้าไปในตัวอุทยานเนาะครับ จะเลี้ยวขวาเข้าไป จะเป็นทางเข้าอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับมองนี้ก็ขึ้นไปพูน ทุ่งบัวสวรรค์ได้แล้วก็ขึ้นไปผาอำหดเนาะครับผาผู้ว่าแล้วก็ ผาชมดาวนะครับ อีกหลายๆแหล่งท่องเที่ยวของ อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับเขาก็มุ่งตรงเข้าไปนี่แหละครับ เพื่อจะขึ้นไปบ้านปากดงบ้านหลังสันเนาะครับ มาเบิ่งทางว่าเป็นยังไงแน่เนาะครับทางขึ้นไปบ้านปากดง กับบ้านหลังสันเนาะครับ อันนี้ก็อยู่ในตำบลวังตะเฆ่เนาะครับอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ พอมาถึงสามแยกที่จะเลี้ยวเข้าอุทยานนะครับนี่เขาจะเลี้ยวขวาเพื่อจะขึ้นไปปากดงนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปตัวอุทยานเนาะ ปากดงก็อีกสี่กิโลนะครับ นับจากตรงนี้ไปแล้วก็หลังสันก็ขึ้นต่อไปอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปขี่รถเลาะเบิ้งว่าเป็นยังไงนะครับ นี่พอออกจากเขตอุทยานแล้วก็ที่เป็นทางลูกรังแบบนี้เนาะครับ ขึ้นไปบ้านปากดงเนาะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงนะครับ บ้านปากดงบ้านหลังสันเนาะ อาจจะบ่เคยมานะครับ หรือว่าผู้ใดเคยมาเก็บเห็ดบ้านปากดงบ้านหลังสันเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปในเด้อครับ อันนี้คือบ้านปากดงมาฮอดบ้านปากดงแล้วพี่น้อง ผมจะเข้าทางนี้เนาะครับ เพราะว่าทางนี้จะเข้ามาง่ายกว่าทาง ทางบ้านสำนักเนาะครับ บ้านสำนักก็นี่ครับ เข้ามาทางเนี่ยทาง มุมโรงเรียนเนี่ยพี่น้องทางขวามือเขาเนี่ย ถ้ามาทางบ้านสำนักจะมาสอดหมองนี้เนาะ ตามที่ผมเคยขี่มอเตอร์ไซค์เลาะมาแต่โดนแล้วสิบกว่าปีแล้วพี่น้อง อันนี้ผมก็บ่ได้มาตั้งแต่ประมาณสิบกว่าปีครับ เพราะว่าเก็บเห็ดผมก็บ่ได้ขึ้นมาทางนี้เนาะ ถ้าผู้ใดมาเก็บเห็ดก็ต้องผ่านบ้านปากดงนี่แหละครับ นี่คือบ้านปากดง ตำบลวังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้ผมจะแยกเป็นสอง part เนาะครับ ขึ้นไปบ้านปากดงบ้านหลังสันเนี่ย part แรกก็ซีฮอดแค่บ้านปากดงนะครับ part ต่อไปเดี๋ยวผมจะ แยกเป็นสองคลิปนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวโพดมันลง Facebook บ่ได้นะครับ ถ้าลง YouTube น่าจะได้อยู่ อันนี้ part นี้ part แรกนี่ก็เอาแค่บ้านฮอดบ้านปากดงก่อนนะครับ นี่ครับในหมู่บ้านปากดงกับเมียนหมู่บ้านที่ใหญ่หมู่บ้านหนึ่งส่วนมากก็ที่ปลูกมันนะครับ เป็นปลูกมันสำปะหลังซะส่วนใหญ่นะครับ บ้านปากดง นี่เขาขึ้นมาฮอดบ้านปากดงแล้ว บ้านนี้ก็ป่าเห็ดไข่เนาะครับป่าเห็ดไข่เห็ดละโงกแต่ก่อนผมเคยมาเก็บเห็ดอยู่รอ โรงเรียนนะครับรอโรงเรียนบ้านปากดงนี่แหละ สำหรับ พาดบ้านปากดงเดี๋ยวตีเลยจากนี่ไปน้อยนึงเนาะครับ ต่อไปก็สิเป็น บ้านหลังสันแล้วเด้อบัดเนี่ยพี่น้อง อันนี้คือ part ที่สอง สำหรับเข้าบ้านหลังสันเนาะครับ นี่คือเส้นทางจากบ้านปากดงมา บ้ามาหาบ้านหลังสันเนาะครับบ่ต้องย่านหลงพี่น้องขี่น้ำถนนมาเรื่อยๆแล้วก็เบิ่งเสาไฟแรงสูงนี่แหละ มันจะไปสุดอยู่พูนครับบ้านหลังสันเลยสำหรับเสาไฟแรงสูง บ่มีแยกซ้ายขวาไปทางใดครับพอขึ้นมาเส้นนี้แล้วมีแต่ น้ำถนนลาดยางมาอย่างเดียวบ่ต้องย่านหลงครับ มื้อที่ผมไปนั่น ช่วงนั้นเป็นปลายฝนพอดีนะครับมื้อที่ผมขึ้นไปนั่นก็ฝนตกช่วงก่อนที่ขึ้นไปมื้อนึงเนาะครับก็เลยได้บรรยากาศแบบนี้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ที่ขึ้นไปบ้านหลังสันเนาะเนี่ยจะได้ feel บรรยากาศแบบนี้นะครับ อันนี้หลังมื้อที่ฝนตกนะครับ เพราะว่าผมขึ้นไปก็ประมาณสองเดือนแล้วครับสองเดือนกว่าแล้ว ก็บ่ได้ตัดคลิปลงเทียบัดนี้มาตัดคลิปแล้วเอาบรรยากาศแบบนี้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ถ้าผู้ใดพอได้มาบ้านหลังสันโดนแล้วก็เบิ่งคลิปนี้เอาเด้อครับ ผู้ใดคิดฮอดบ้านหลังสันก็ เบิ่งคลิปนี้เอา นี่คือ บ้านหลังสันเนาะครับทางเข้าบ้านหลังสันนี่คืออ่างเก็บน้ำก่อนเข้าบ้านหลังสันเนาะ วิวบรรยากาศถนนหนทางก็สิประมาณนี้ครับ ผมบ่ได้มาก็ประมาณสิบ สิบห้า สิบหกปีแล้วครับ แต่ก่อนผมมาอันนั้นเนาะครับ ออก อันนั้นชมรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อน้องนะครับ มาทาสีโรงเรียนมาซ่อมห้องน้ำซ่อมแซมห้องน้ำนะครับ มาแจกเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะครับ สมัยผมเรียนอยู่ปีนึงพุ่นนะพี่น้อง ตอนนี้ผมก็จบมาหลายปีจนได้เฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วเนาะ เลยมีโอกาส มีเวลาว่างเนาะครับก็พอได้ขึ้นมาบ้านหลังสันก็มารีวิวให้พี่ให้น้องที่บ่ทันเคยมาก็ พอมาถึงบ้านหลังสันแล้วก็สิเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับนี่ ถนนคอนกรีต แต่ก็เป็นถนนคอนกรีตที่ผุผุพังๆเนาะครับ เพราะว่า ก่อสร้างมาก็หลายปีแล้วเนาะครับก่อสร้างมาก็หลายปีแล้ว ถนนหนทางก็สิประมาณนี้ ถ้าไปช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งอาจจะมีฝุ่นเนาะครับ อาจจะมีฝุ่นดินแดงก็ ที่ บ่ได้บรรยากาศแบบที่ช่วงหน้าฝนเนาะครับ ถ้าช่วงหน้าฝนทางอาจจะยากแน่เด้อพี่น้อง ถ้าช่วงหน้าฝนเล็งๆ อันนี้ผมไปช่วงปลายฝนแล้วครับ ช่วงปลายฝนฝนสุดท้ายของของปีแล้ว นี่คือหมู่บ้านบ้านหลังสันเนาะครับ สำหรับ หมู่บ้านนี้ ที่ขึ้นชื่อเลยก็เป็นสวนผลไม้เนาะครับบ่ว่าที่เป็นทุเรียนอะโวคาโด พวกสวนผลไม้ดังๆอยู่นี่เบิดครับ แล้วก็ แมคคาเดเมียนะครับขึ้นชื่อหลายเด้อบ้านหลังสันเนี่ยพี่น้องแมคคาเดเมีย ถ้าตรงไปพูนครับก็เป็นป่าเห็ดเนาะครับแม่ผมจะไปเก็บเห็ด เนี่ยแหละขี่ตรงไปทั้งหลังบ้านหลังสันหมดนะครับ แต่ผมจะเลี้ยวขวาเพื่อจะไป จุดชมวิวนะครับเลี้ยวขวาออกมาแล้วก็ซีเส้นนี้จะ ไป ออกไปโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านหลังสันแล้วก็เป็นวัดนะครับ ที่ผมเคยมา เฮ็ดจิตอาสาพัฒนาเพื่อน้องนะครับ นี่แหละ ทางเส้นนี้แหละครับ จะไปโรงเรียนเนาะ นี่คือบ้านหลังสันก็เป็นหมู่บ้านที่หมู่บ้านใหญ่เนาะครับอยู่เทิงภูเขา อันนี้ก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณพันเมตรเนาะครับสำหรับหมู่บ้านนี้เนาะครับก็ถือว่าสูงอีกหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดชัยภูมินะครับหรือว่าสูงที่สุดแล้วครับผมว่าคิดว่าสูงสูงที่สุดในจังหวัดชัยภูมิแล้วเนาะครับสำหรับ หมู่บ้านบ้านหลังสันเนาะครับ หนึ่งพัน เมตรน่าจะ หนึ่งพัน กว่านิดๆนะครับ สำหรับบ้านหลังสันเนาะ บ้านอื่นอาจจะร้อนเนาะครับบ้านนี้เย็นครับ ถ้าบ้านอื่นเย็นอยู่นี่หนาวครับถ้าบ้านเฮาหนาวอยู่นี่หนาวหนาวพี่น้องบ้านหลังสันเนี่ย นี่คือบ้านหลังสัน ผมบ่ค่อยได้มาครับสิบกว่าปีแล้วบ้านหลังสันผมบ่ได้เที่ยวมาจากเที่ย นี่ครับมีแบบนี้เลยครับบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นี่คือทางจะไป หม่อง แคมป์นะครับเข้าแคมป์ได้แล้วก็ ผู้ใดที่มา รับลมหนาวก็แนะนำเลยเด้อครับบ้านหลังสันนี่แหละพี่น้อง บอกเลยว่าเย็นนี่ลิเย็นจนหนาวเยือกเลยครับ เพราะว่าผมมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วก็ ยังประทับใจบ่เซานะครับสำหรับบรรยากาศบ้านหลังสัน นี่คือวัดบ้านหลังสันครับ วัดบ้านหลังสัน ตำบลวังตะเฆ่อำเภอหนองบัวระเหวจังหวัดชัยภูมินะครับนี่คือโรงเรียนนะครับ โรงเรียนตอนนี้น่าจะ บ่มีคนเรียนแล้วนะครับน่าจะลงไปเรียนบ้านปากดงเบิดแล้ว เพราะว่านักเรียนอาจจะน้อยนะครับเพิ่นอาจจะยุบโรงเรียนเนาะ ตอนที่ผมมา อาสาพัฒนาพี่น้องนั้น มาเฮ็ดห้องน้ำ แล้วก็มาทาสีโรงเรียนนะครับสมัยพู้นครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาแจกพวกเครื่องอยู่เครื่องเขียนเสื้อกันหนาวนะครับสมัยก่อน นี่ครับโรงเรียนที่อยู่สูงที่สุดในจังหวัดชัยภูมิเนี่ย พันกว่าเมตรนะครับอยู่นี่ สูงที่สุดครับ เย็นจ้อยๆแล้วครับอยู่นี่ แล้วผมก็ขี่รถเลาะข้างโรงเรียนไปนี่ครับจะเป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิว สำหรับบ้านหลังสันเขาก็ขี่ลัดวัดป่ามาเลยนะครับวัดป่านี่ก็เป็นวัดร้างนะครับ แต่ว่าบ่เป็นตาย้านดอกพี่น้องเพราะว่าเป็นวัดใหม่บ่แม่นวัดเก่าวัดแก่เนาะครับ แล้วก็บ่มีปราสาทดอกครับอยู่นี่ แค่พระพุทธรูปนี่เพิ่นบ่บ่ทำลายทิ้งหรอกครับแต่ว่าพวก อันพวกกุฏิศาลาอย่างเนี่ยเพิ่นทำลายทิ้งเพราะว่ามันอยู่ในเขตป่าไม้พี่น้องเพิ่นป่าไม้เพิ่นบ่ให้สร้างเนาะ วัดเลยก็ต้องจำย้ายออกไปเนาะครับนี่คือทางเข้าเด้อพี่น้องเป็นพระลานหินหม้องนี้แหละที่ยากแน่รถเก๋งผมบ่ค่อยแนะนำปานใดครับเพราะว่ามันที่เข้ามายากนะครับหม้องนี้ เพราะว่ามันเป็นพระลานหินมันย้านย้านมันผ่านบ่ได้ แต่ว่ารถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์โอ้ขับสบายนี่พอเข้ามาฮอดต้นสนแล้วก็ที่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเนี่ย ที่ต้นสน แต่ว่ามื้อนั้นผมไปผมมันได้บรรยากาศ feel แบบนี้มาเนาะครับ เพราะว่า feel หลังฝนตกครับ จะได้ feel แบบนี้ครับ เป็นหมอกแบบนี้เลย แล้วก็อากาศเย็นสบายครับ feel ทิวสนแบบนี้เลยพี่น้อง อันนี้คือหม่องจุดชมวิวบ้านหลังสันเนาะครับ เราต้องขี่ออกมาทางโรงเรียนนะครับ ทางโรงเรียนบ้านหลังสันตรงมาเรื่อยๆพี่น้อง ตรงมาเรื่อยขึ้นเขามาเรื่อยๆ บรรยากาศหม่องนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ลานจอดรถได้สบายครับ จอดได้หลายคัน ผู้ใดที่มาเข้าดาวหม่องนี้ผมขอแนะนำเลยครับ เป็นแบบว่าเงียบสงบดีครับ แล้วก็หม่องหน้าผานี่ก็ปลอดภัยครับ บ่แม่นหน้าผาสูงพี่น้อง บ่แม่นหน้าผาสูง เนี่ยหม่องทิวสนนี่เราก็กางเต็นท์ได้พี่น้อง กางระหว่าง ทิวสนนี่ก็ได้ครับ หม่องทางนี่สามารถกางเต็นท์ได้หลายครับ รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะครับสำหรับบ้านหลังสันนะครับ แล้วก็ หม่องเข้าดาวหม่องชมดาวนี่ได้สบายครับ หม่องบริเวณ จุดชมวิวเนี่ยครับ เพราะว่าหม่องนี้เป็น บ่มีไฟฟ้ามารบกวนเลยครับ ถ้าถ่ายดาวถ่ายหยังจะสวยมากครับ แล้วมุมของ จุดชมวิวบ้านหลังสันนี่จะเห็นบ้าน บ้านเจียงนะครับ บ้านเจียงจะเห็นเลย แล้วก็พู้นล่ะ ถ้ำหัวแดงครับ จะเป็นเทือกเขาทั้ง ทิศตะวันตกนะครับ จะเป็น มุมสวยๆ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งวิว ให้เมฆมันออกไปจักหน่อยก่อน อันนี้ก็มาเก็บภาพต้นสนต้นหยังให้เบิ่ง เก็บบรรยากาศสวยๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เนี่ยตอนนี้หม่องจุดชมวิวยังบ่เห็นวิวนะครับ ถ่าจักหน่อยครับ ถ่าให้มันสวยจักหน่อยให้แดดมันออกก่อน เดี๋ยวผม สิวนมาถ่ายอีกรอบให้เบิ่ง นี่คือหม่อง หินที่เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ จะเป็นหน้าผาหากบ่บ่สูงนะครับ กับถือว่าบ่อันตรายปานใด บ่คือหน้าผาจุดอื่นๆเนาะครับ บ่คือจุดชมวิวหม่องอื่นๆเนี่ย ก็ยังเป็น เขา slope ลงอยู่ ถ้าเป็นหน้าผาหม่องอื่นอันตรายครับ อันนี้ก็ถือว่า วิวสวยครับจุดนี้ เดี๋ยวให้เมฆมันออกไปจักหน่อยก่อน เดี๋ยวผมมาถ่ายให้เบิ่งครับ ให้พวกเมฆพวกหมอกมันออกไปก่อนจักหน่อย ก็เก็บภาพบรรยากาศ แบบนี้มาให้เบิ่งก่อนนะครับ ทิวสวนนี่พอเมฆออกแล้วครับ แดดออกมาส่องอันนี้ก็ได้ feel แบบนี้เลยครับ เห็นวิวพู้นอำเภอหนองบัวแดงเนาะครับ แล้วก็อำเภอภักดีเป็นบางส่วนเนาะครับ มุมไกลๆพุ่นนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ แล้วก็เย็นสบายครับ เย็นสบายทั้งปีสำหรับบ้านหลังสันเนาะ แล้วก็มีทิวสนสวยๆไว้ให้ถ่ายรูปไว้เช็คอินเนาะครับ นี่ครับ ทิวต้นสนเนาะ บรรยากาศดีมากครับ แล้วก็หม้องกางเต็นท์ก็ถือว่า เอาคนอยู่ได้หลายร้อยคนอยู่พี่น้อง แต่ว่าเสียอย่างเดียวบ่มีน้ำเนาะครับบ่มีแหล่งน้ำ แหล่งน้ำไว้อาบไว้ล้างหน้าเราก็ต้องเตรียมมาเองครับ นี่ล่ะคือสิ่งที่ต้องเตรียมคือน้ำแหละครับเว้าง่ายๆโลดแต่ว่าก็มีคนคนนั้น คอยมากางเต็นท์มานอนอยู่เดะนะครับ มีฟืนมีหยังอยู่ นี่ขากลับก็ ตอนมาก็ทรงมีขี้ฟ้าทรงมีหมอกเนาะครับเบิ่งขากลับพี่น้อง ทิวสนที่เราขี่เข้ามาวั่งใดนี่ก็สิเป็นแบบนี้เนาะครับทิวต้นสนก็เก็บภาพหลายๆมุมหลายๆบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมบ่อยากตัดออกแม้แต่วินาทีเดียวครับที่ผมถ่ายมา ผมเสียดายครับบ่รู้ว่า ย้านมันบ่ถูกใจพี่ถูกใจน้องนะครับผมก็อยากให้พี่ให้น้อง ซึมซับบรรยากาศว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับสำหรับบ้านหลังสัน ก็ผมขอแนะนำเลยนะครับให้มาเที่ยวหลายๆครับนี่ครับมีป่าองุ่นพร้อมมีสวนองุ่นพร้อม เพิ่นเฮ็ดแปลงองุ่นอยู่ในโรงเรือนแบบนี้เลย ปลูกองุ่นในโรงเรือนเนาะครับอยู่ตรงข้ามโรงโรงเรียนเลยนะครับขาเข้ามาผมบ่ได้สังเกตเบิ่งเพราะว่าหมอกมันหลายเหลียวบ่เห็นโรงเรียนเพิ่น บัดนี้ขากลับก็เห็นนี่ครับคือโรงเรียนบ้านหลังสันที่ พวกผมเคยมาทาสีแล้วก็มาซ่อมห้องน้ำให้เพิ่นเนาะครับ นี่ แต่ตอนนี้น่าจะบ่มีเด็กน้อยมาเรียนแล้วเนาะครับ เพิ่นอาจจะเอาไปเรียนบ้านปากดงเบิดครับนี่อ่างเก็บน้ำตอนเราเข้ามาพี่น้องที่หมอกหลายๆนะ อ่างเก็บน้ำบ้านหลังสัน ก็ถือว่าบรรยากาศดีคักอีหลีครับบ้านหลังสัน ยอมรับเลยว่าเป็นหมู่บ้านที่ อยู่สูงอยู่ไกลแล้วก็บรรยากาศดีถ้ามานี่โอ้คิดฮอดตลอดผมก็ยังคิดฮอดฮอมๆอยู่บ่เซาครับเพราะว่า ผมมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วนี่ ก็ยังอยากกลับมาบ้านหลังสันอยู่แต่ว่าบ่มีโอกาสแต่ว่าแม่ผมน่ะมาทุกปีปีละห้าหกเที่ยครับ มาเก็บเห็ดพี่น้อง